ลูกแตกว้ายนี่นี่แล้วนี่ นี่แล้วนี่แล้วจับได้แล้ว สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
วันนี้
แล้วนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่เจตัส
เล่นเล่นอวกาศ
วันนี้เราจะมาใส่ชุดอวกาศนะคร
แบบนี้เลยัในรูปเลยนะคะ
บใช่แบบในรูปเลยนะนี่
ให้ให้ใครใส่คะ
ไอเตตัส
ให้พี่เตตัสลองใส่ก่อนนะแล้วก็พอใส่เสร็จปุ๊บเราจะให้พี่เตตัสใส่เล่นสเก็ตครับนี
ให้พี่ตัสใส่นะคะ นี่ ใช่
่
ให้พี่ตัสใส่ชุดนี้แล้วก็เล่นสเก็ตโอเคไหมโอเคไหมครับ
ใช่ โอเคถ้าพร้อมแล้วมา
โอเคครับไปยิ้มหน้าบานเลยนะคะเขาอยากใส่มากนะคะพี่พี่เดี๋ยวเรามาใส่อุปกรณ์ดีกว่าเราใส่
โอเคเดี๋ยวเรามาดู ใช่มาใส่กันเลยดีกว่าเป็นไงมาใส่เลยใส่เลยใส่เลยเร็ว
มาเลยมาเลยเร็ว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 
เร็ว โอ้ดูดูน้องสกัดลากรถมาให้พี่เตตัสเลยนะนี่ครับชุดอวกาศนั่นเอง
เดี๋ยวนะคะ มันจะใส่ต้องใส่ถ่านก่อนนะคะพี่พี่
ใช่
มันเดินแบบนี้
โอ้โห เนี่ยรู้เลยนะว่าต้องเดินแบบนี้นะ
ข้างในข้างข้างในจะมีข้างในจะมีของ
นี่ไงนี่ดูดิอันนี้ข้างหน้า
แต่อ่าตัวแรกเราจะให้น้องสุกัสใส่แต่น้องสุกัสไม่กล้าใส่นะครับ
ต้องให้พี่เตตัสเป็นคนแบบว่าใส่ก่อนนะคะพี่พี่
อ่า ต้องนำน้องดูนะถ้าน้องถ้าพี่ตัสใส่ได้น้องก็ต้องใส่ได้อ่า
แล้วคุณพ่อ พอเปิดออกมาก็จะมีลมนะ
ใช่มีลมลมก็จะเป่าชุดข้างในอ่ะพี่ตัสเอาขาใส่
นี่นะ ได้ยินเสียงเลยอ่ะนี่ตัสขาใส่ก่อน
เอาขาใส่ก่อนเอาขาใส่ก่อนอ่า
ให้
เอาขาใส่
ไม่ต้องช่วยก่อนนะคะต้องช่วยพี่เตตัสก่อน
อ่า อ่า
ได้ได้อยาก
เอาพี่ตัสมาเลย
อ่าใส่หัวเข้าไป
เอาหัวมาก่อนพี่ตัสมาทางนี้ ใส่หัวทางนี้
อ่า อ่าดูดูดู
ทางนี้
วับใส่เข้าไปโอเคนี่นี่หัวนี่
อ๋อทางนี้ทางหน้า
หัวนี่อ่า
พี่ตัสแขนอยู่นี่พี่ตัสแขนอยู่นี่
เรียบร้อย ยังกับชุดตีผึ้งเลยเนี่ยใส่แล้วโอเค
<laughs> เห็นยังว้าว
อ่าเอาเอามือออกมือออกมาเอามือออกมา
เอามือมาก่อน
เอามือออกมา
เอา
อ้า
เราต้องช่วยพี่ตัดก่อนนะคะพี่ตัดมองไม่เห็นเลยนะคะ
วแล้วก็เอาได้มือแล้วครับ
เนี่ย
อ่าต่อไปใส่ขาเอาขาใส่ขาใส่
อ่ะ พี่ตัดนี่
ดูน้องสกัดเขาดูแบบอยู่เลยอ้าวจะใส่อย่างนี้เหรอจะใส่ออกมาเป็นแบบนี้หรือเปล่าพี่เตตัสนะ
โอเค ใช่อันนี้ด้วย นี่นะคะ
ตอนนี้น้องพี่เตตัสพองเป็นมนุษย์อวกาศแล้วเย้ โอ้โหดูตอนนี้เรากำลังเดินอยู่บนดาวอังคารใช่ไหมมา
ตัดอ่ะ เราจะลอยตัวกันนะคะพี่พี่
มาเดี๋ยวเราไปเดินที่สนามเราไปเดินที่สนามมาเราพาทีตัสไปเดินที่สนามอ่ะเร็ว
โอเค มา
มาตอนนี้พี่เตตัสเดินข้ามถนนมาแล้วครับมาเร็วอนุอวกาศทางนี้อนุอวกาศเดินมาที่สนาม
เราจะวิ่งเล่น
อ่าแล้วเราจะ
เราจะให้ชุดอวกาศวิ่งไล่เราทางนี้ทางนี้ทางนี้
เราจะให้ พี่เตตัสลองวิ่งดูก่อนนะว่าวิ่งคล่องไหมอ้าว
เอาวางจอดไว้ก่อนจอดไว้ก่อนเราไปวิ่งเล่นกันก่อนมา
อ่าดูค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
วิ่งวิ่งจับอวกาศ
อ่าพี่เตตัสวิ่งเลยพี่เตตัสวิ่ง โอ้ตุ้ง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  ตลกอ่ะดูดิเป็นโดเรมอนเลยอ่ะอ่ะวิ่งแล้ว โอ้ ต่างดาวมาแล้วครับโอ้โหเราจะไปกอบกู้โลกนะ
คุณพ่อเดี๋ยวเราจะ
โอ้เหาะเหาะบิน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 โชว์หน่อยบินหน่อยบินเหินเหินโอ้โหกระโดดอึ๊บอึ๊บโอ้โหเหมือนเรืออากาศจริงเลย
เดี๋ยวเราจะวิ่งชนชุดอวกาศกับคุณพ่อ
เดี๋ยว อ่ะ
เอาไหม
เราวิ่งเราวิ่งเราวิ่งเลยควบเร็ววิ่งวิ่งเร็ว เหมือนโดเรมอนเลยนะเรืออากาศเรา
เร็ว
เร็วเร็ วดูน้องสกัดลากสกูตเตอร์มาด้วยนะ เอ้า เรืออากาศล้มแล้วเรืออากาศล้มแล้วอ้าวเรืออากาศไล่กัดแล้วหนีแล้วหนีแล้วเร็วเร็วน้องสกัดกลัวน้องสกัดกลัวนะครับ มาแล้วครับมนุษย์อวกาศผีปีศาจมาแล้ว วิ่งวิ่งวิ่งเลย อ่ามาแล้วมาแล้ว อ่าวิ่งมาวิ่งมามนุษย์อวกาศวิ่งมา มาแล้วไปไหน <laughs> มานี่แล้ววิ่งไล่น้องเร็ว แล้ววิ่งไล่น้องสุกัสเร็ว มาแล้วครับมนุษย์อวกาศเดินมาแล้วดูน้องสกัดทำไงน้องสกัดทำไงดีวิ่งหนีแล้วมาแล้วลูกอากาศว้ายหนีหนี แล้วหนี หนีแล้วหนีแล้ว จับได้แล้ว เรา เรืออากาศหัวทิ่มเลย มาเดี๋ยวให้พี่ตาลองเล่นสเก็ตซะหน่อย ดูดีว่าใส่ชุดอวกาศจะเล่นสเก็ตได้ไหม
โอเคปะ โอเคค่ะ
นี่พี่เตตัสได้สกูตเตอร์มาแล้วนะครับอ่ะมาเร็ว
แม่ ด้วย
ครับเล่นเลยน้องสกัดเล่นเล่นเลย
โอเค ไป
ไปไปไปดูไปไปไป
โอ้โห
<laughs> ไปได้ไหมเนี่ย
กูเตอร์เล็กเล็กไปเปล่า
ทำไมดู ลุกลี้ลุกลนเลยอะโอ้ไปถอยไปถอยไป ว้าวเท่เลย โอเคโอเคไหว <laughs> ไปได้ไหมไปได้ไหมพี่เตตัสไปได้ไหม ฮะได้หรือเปล่า <laughs> ตลกอ่ะดูดิ โอ้ อ่าแล้วก็จบแล้วนะครับกับการใส่ชุดอวกาศเล่นในวันนี้นะครับโอ้โหสนุกมากเลยนะโอ้โห
ใช่ค่ะวันนี้พี่จะตัดเหงื่อแตกแล้วคุณพ่อดูสิ
ใช่ดูดูเหงื่อครับเต็มหัวเลย <laughs> ดูน้องสกัดเช็ดให้ด้วยนะโอ้โหเปียกมากเลย
เปียกเลยนะคะ น้องสุกัสก็สนุกใช่ไหมคะ
ใช่ วิ่งไล่กันมันมากเลยวันนี้อ่ะถ้าพี่พี่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องน้องสกัดแล้วก็พี่เตตัสด้วยนะครับไปดูกันได้ช่องพี่เตตัสก็มีนะโอ้โหดูอ่าวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายยูฮู อวกาศบิน